นะครับในรอบ 64 ทีม วันนี้มีผมโยธิน อาริกเลิศนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเครื่องดื่มตาช้างร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับระเบิดศึกฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์นะครับประวัติศาสตร์แห่งศักดิ์
บอลช้าง FA คัพเป็นฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์อันทรงเกียรติที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังมาทุกยุคทุกสมัย ทุกแมตช์การแข่งขันสนุกตื่นเต้นเร้าใจแม้ประเทศไทยและวงการกีฬาฟุตบอลของเรา จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ด้วยความมุ่งมั่นและพลังของเพื่อนแท้ฟุตบอล ไทยอย่างช้างเรายังเดินหน้าจัดการ
หมายเลขได้เลยนะครับ นี่คือทีมจากที3นะครับ เกล็กครูสายไหม ได้หมายเลข 41 ครับ 41 นะครับเกล็กครูสายไหมทีมแรกในรอบนี้นะครับ แบบนี้ได้ลุ้นยาวๆครับทีมใหญ่ยังไม่ออกนะครับ คนที่จับได้ทีมที่จับได้หมายเลขคี่นี่ก็จะเป็นเจ้าบ้าน BG ปทุมยูไนเต็ดครับ BG ปทุมยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกและเป็นแชมป์รายการนี้1สมัยนะครับ เอาละครับจับได้หมายเลข 44 ครับ BG ปทุมยูไนเต็ดได้หมายเลข 44 ไปเป็นทีมเยือนนะครับ ทีมใหญ่ออกไป1แล้วนะครับตอนนี้ยังเหลืออีกเพียบครับอีก15ทีม สถานีตำรวจดอนเมืองนะครับเรียนเชิญคุณธนศักดิ์จับหมายเลขเลยนะครับ จับได้หมายเลข6ครับสถา